สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่น Adventure Story ใน Roblox กันนะ ที่จริงเกมนี้แบบมันสนุกมากเลยนะสมัยก่อน แต่ตอนนี้เขาเลิกอัปเดตไปแล้วเขาเลิกพัฒนาไปแล้ว แต่ผมก็อยากกลับมาเล่นนะ เพราะว่าก่อนมันต้องเสียเงินในการเล่นแต่เดี๋ยวนี้เขาเปิดฟรีแล้วครับ ผมอยากให้เขากลับมาอัปเดตมากเลย เขาเลิกพัฒนามาแล้วเขาไปสร้าง World of Magic แทน ผมเสียดายมากเลยเขายัง ทำเนื้อเรื่องได้ไม่จบเลย Adventure Story เนี่ย เป็นเกมที่ผมว่ามันแปลกแนวดีนะ ครับตอนนี้มาตี dungeon นะ ตี dungeon ไว้เรื่อยจนกว่าจะเจอพวกคนแคระเลย ผมจะเอาท่าจากมันนะ ท่ามันโหดมากเลย นี่เดี๋ยวพี่ช่าง โอ้เริ่มมาก็เจอท่อนไม้เลย ครับเริ่มมาเราจะจัดการในการ ใช้ เขาเรียกเถาวัลย์ในการล็อกเลย โอเคมีเกาะ มันคิดก่อนใช้ท่าอะไรดี มันมีเกาะสองครับแล้วต้องคิดดีๆนะครับ ไม่ใช่ใช้ท่ามั่วตีไม่เข้านะ กดคิดเข้าไม่โดนด้วย ครับ มันเอาคืนแล้วครับ โอเคบล็อกได้นะ โอ้ผมไม่มีมานาแล้ว อุ้ย โอ้โห ลืมดู โอเค ศัตรูตัวแรกก็จัดการได้ง่ายๆเลย แป๊บนึงนะ จอผมค่อนข้างมืดเลย โอเค เราเจอคนแคระแล้วนะครับ มันค่อนข้างโหดเลยคนแคระเนี่ย ผมว่าผมคงไม่โดนท่าที่มันเอาผีมาบีบคอนะ เขามาหน้ากันผมจะขโมยของจากมันนะ โอเคไม่ดีละ โอ้โห 5 damage 5 damage โดนต่อยทีเดียวนี่น่าจะเจ็บหนักหรือไม่ผมลืมเอา ไม่ดีแล้วผมลืมเอานั้นมา ผมลืมเอาไอ้ท่าขโมยมานี่หว่าลืมไป ต่อยรัวไปครับ ตอนนี้เกาะมันลดหนึ่งแต่มันตีแรงมาก โอเคไม่ดีละ ไม่ดีละ ไม่ อุ้ยโอ้โหสองตา ผมลืมเอา ผมลืมเอา multi-tool ไม่ได้ไม่ดีละ multi-tool กินเบอร์เกอร์กัน โอ้โห นี่แหละความโกง มันทำอีกแล้ว ไม่นะ ไม่ ทำอะไรไม่ได้ครับ เราต้องยอมโดน โอเคผมทำอะไรมันไม่ได้อีกรอบนึง มันกินน้ำยาเนี่ยครับ น้ำยาที่ผมจะขโมยแต่ผมลืมเอาท่ามา จะ ใช้เกาะหน่อยครับ โอ้โห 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 แล้วเอาตัวล่อมาใช้สักหน่อย เอา snowman มาเป็นแท้งนะ โอ้รู้สึกว่าจะโดนอยู่หรือไม่โดน ต้องใช้มันทำอะไรไม่ได้นะสองตาระหว่างนี้ โอเคครับผมไม่โดนท่าผี ดีละ เรียบร้อย โอ้หมาผมเห่าด้วย เห่าทำไมก็ไม่รู้ตอนนี้ โอ้โห มันจะไม่เปิดโอกาสให้เรานี่เลยใช่ไหมเนี่ย ต้องรีบจัดการกันครับคนแค่อันตราย ต่อย โอเคล่วงครับ โอเคแล้วก็ไปกันต่อเลยนะ ครั้งนี้เราเจอ เนี่ย มันอ่านยังไงผมไม่อยากอ่านมั่วๆไม่ใช่ ผมเห็นอะไรสักอย่างด้านหลังตะกี้ โจรจะขโมยเงินนะ ต่อยดูอีกที่ตายก่อนนะผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า โอ้ไม่ เฟก3รอบโอเค โอเค แต่โดนล็อกไปมันก็กินแบบ กินไอเทมได้อยู่ดีกินอะไรพวกนี้ กดคีย์ไม่ติดด้วย โอ้จะขโมยอะไร โอ้ยโอเคตัวผมมีเกาะนะมันเลยตีมันเลยขโมยไม่ได้ ยิงธนูใส่เฉยๆครับไวดิ กี้อะไรผมเห็นอะไรสักอย่าง เอฟเฟกต์ผียังบั๊กอยู่เลย ตอนนี้ map นี้ก็แจกฟรีแล้วนะก็จะมาเล่นกันก็ได้นะครับ Adventure Story นะ โอ้ครั้งแป๊บนึงผมขอเอาท่าออกก่อน เอาช็อปลิฟต์มา ครั้งนี้ผมจะมาดองมานานนะผมจะใช้ท่าโหดตีทีเดียวให้ตายหมดเลย หลบปั๊บ หลบปั๊บง่ายๆผมมันกินไก่ละความน่ารำคาญของโจร เก็บมานาไว้ฮะ โอ้ยผมติดพิษละ ที่จริงผมไม่จำเป็นต้องบล็อกก็ได้นะมันตีไม่เข้าอยู่แล้ว แต่เกมนี้มันไม่ใช่มีศัตรูธรรมดาเฉยมันมีพวก corrupt ด้วยนะครับ ถ้ามี corrupt 2 corrupt 3มันจะอึดมากๆเลยแล้วก็ตีแรงมากๆเลยแต่ผมโชคดีไม่เจอ ผมขอร้องอย่าเจอเลย มันตีแรงมาก โอเคคนแขกแล้วครั้งนี้จะมาขโมยของมัน ผมขอรีเลือดด้วยแล้วกัน โอเค โอเคต่อยไม่แรงมาก มาขโมยของเหมือนกันนะ โอเคได้โซดามาครับโซดานี่โกงมากเลยครับขอบอกเลย โอเคไม่ดีละ เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยโดนผีบีบคอละ ไม่ เฮ้ยอุ้ยโอ้โห <laughs> ต้องฆ่าตาหนึ่ง ผมมองไม่เห็นนะมันโจมตียังไงผมไม่เคยเห็นอ๋อเอฟเฟกต์ไม่โหลดโคตรสุดยอดเอฟเฟกต์ไม่โหลด เดี๋ยวเราจะเริ่มในการ ต่อยเราจะต่อยรถเกาะสักหน่อย แล้วครั้งหน้าก็บาแหลกเลยครับ โอเค Shadow Arm ไม่รอดแล้ว บาแหลกเลยครับ โอเค โอ้ได้โซดามาด้วยคุ้มยังเลยวันนึงขอ กินเบอร์เกอร์จะตาย ผมว่าผมคงไม่เจอท่อนไม้คอรับนะถ้าเจอนี่โอ้โหสู้ยาก เราจะจับมันล็อกก่อนนะ เพื่อความได้เปรียบ กดคิดข้อไม่โดนแล้วไม่ดีแล้ว ทำไมนะ ต้องข้ามเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้ อุ้ยเดี๋ยว ลืมดู ทำเหมือนเดิมว่า รถเกาะแล้วบาดักเลย วายแทร็ปอีกแล้ว โอ้ยครั้งนี้กันได้ บาแลกไม่ได้มันเราว่า ใช้วายแท็บใส่มัน โอเคครั้งนี้คิดที่ข้อนะ คนบาแลกมันดีไหมเนี่ยมันบาแลกมันไปเลยเดี๋ยวเผื่อยิงธนูใส่แล้วไม่ตาย ที่เราจะโดนมันตีก็ได้นะ ยิงธนูเถอะ พี่ผมขี้เกียจดูแอนิเมชันไม่ใช่หรอก โหมันกิน hot sauce บวก damage ขอฆ่า bandit ให้ตายก่อน มันน่ารำคาญ บาแลกครับมันไม่โอ้โหกดผิดคอยบี้ ช่างแล้วเอามาช่วยเราก็ได้ buff ให้ใครเอ่ยโอเค นึกว่าจะ buff ให้ตัวเองละ มันจะฮิวทำไมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ damage เราแรงขึ้นแล้ว6 damage ดูดิแอบบี้จะโจมตีไหมโอเคโจมตีครับเรียบร้อย thank you มาก โอ้ขอรับ2โอ้ ไม่นะ โอ้ damage 5ใช่ได้ใช่ได้ แป๊บนึง กินช็อกโกแลตบาร์ อุ้ย อุ้ย อย่าโดนนะถ้าโดนนี่ stun 2ตา damage โคตรแรงด้วยท่านี้ รู้สึกว่าพวกคอรับจากการ stun ด้วย ลดเกาะไปหนึ่ง โอ้ไม่ดีละไม่ดีละ ไม่ดีละบวก damage ตัวเองด้วย กิน BBQ กิน BBQ ซอส บวกเกาะก่อน ที่จริงมันมีท่าบวกเกาะอยู่นะแต่ mana ผมไม่พอ ครับบาแลกครับบาแลกแต่ไม่น่าตายหรอกบาแลกนะ เหลือไว้ทำไมแค่หนึ่ง อีกแล้ว อุ้ย เต็มหัว ผมจะตายไหม โอเคมันกิน โอเคมันกินครับโชคดีไป โคตรแรง มันกินเชียร์เบอร์เกอร์ได้ ผมขอ ป้องกันตัวเองก่อนจะตาย ที่จริงเกมนี้ไม่ควรเล่นคนเดียวนะควรจะพาเพื่อนมาสัก1คนก็ได้2คนก็ได้ จะขโมยเงินนะโอเคหลบ ผมว่าต้องเรียกแอบบี้มาช่วยละ อุ้ยซาเวทฮิตอีกแล้ว อู้ อ๋อแอบบี้มาช่วยนะ บวก damage ตัวเองด้วยสุดยอด ตายครับ โอ้ ไม่ดีเลยทำไมต้องไปตีแอบบี้ด้วย ไม่มี mana ด้วย จะบาแลกก็ไม่ได้มันมีเกาะสอง เรียบร้อยแอบบี้เราไม่รอดแล้ว <laughs> ควรบวกเลือดตัวเองกันไหมมันอันตรายอะถ้า มันวิ่งมาซาเวทฮิตนี่ตายนะ โอ้ ลุ้นครับลุ้น Stone Arm ใส่ครับ ถ้าไม่ตายก็อย่างน้อยมันก็โดนลดเกาะ ต่อยธรรมดา โอ้ไม่ดีละ กระโดดโอเค บางครั้งมันก็จะต่อย fake เนี่ยมันโคตรน่ารำคาญเลยพวกโจรมันสามารถ ต่อย fake แล้วได้ หลอกจะหลอกจะต่อยไม่ต่อยก็ไม่รู้แล้วก็ บางคนก็จะหลงกลบางครั้งแล้วโดนต่อยมันเต็มๆตัวคอรับนะยิ่งอันตรายเลย โอ้ยครั้งนี้ไม่มีคอรับโชคดีมาหน่อย โอ้แต่ครั้งนี้3ตัว โอเคครับหลบที่จริงไม่ต้องหลบก็ได้ผมมีเกาะอยู่ แต่ต้องหลบแล้ว เดี๋ยวโดน damage โอ้โจรฮิวพวกตัวเอง ใช่เหมือนเดิม ธนู แล้วตาหน้าก็จะใจแอนโคบา หลบได้ ครับเรามาใช้ท่านี้บ้าง โอเคโดนแล้วเรียบร้อยตายหมด แล้วทำไมผมวิ่งไวขึ้นเนี่ย อยู่ดีวิ่งไวขึ้นคืออะไร ไปเลยครับ มันเป็นตัว damage นะผมเลยต้องรีบล็อกมัน ไม่ดีละโอ้ย ขโมยก็ขโมยไปเถอะขโมยไม่ได้หรอก รีบจัดการมันน่ารำคาญมันตีแรง หลบได้ หลบได้ แจ้งโคบาเหมือนเดิมตีแรงดิ สองตัวเลย ทำไมครั้งนี้เจอแต่ตัวง่ายๆล่ะแต่มีคอรับนี่ไม่ง่ายนะตะกี้เจอคอรับไม่ง่ายนะ ล็อกแป๊บ แล้วก็ไปบาแหลกดอกไม้อะ กินน้ำผลไม้ไม่รอดละ มันไม่รอดละโจรไม่รอดละ ว่า dungeon ค่อนข้างไกลแล้วนะ ก่อนที่เขาจะเลิกทำเกมนี้เขาได้อัปเดต dungeon ทิ้งไว้แล้วเลิกทำไปแล้ว อยากเขากลับมาทำมากเลย ครับครั้งนี้เราเจอสปอร์นะ ท่ามันค่อนข้างน่ารำคาญเลย เพื่อความได้เปรียบเราจะล็อกไว้ตาหนึ่ง แล้วก็บาแลกก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก บาแลกนี่ค่อนข้างกดคิดข้อยากเลย มันจะไม่นะอย่าลด damage เรียบร้อย damage ลด2ยิงเข้าแค่3โอ้โหเกือบโดน เคยลงไปด้านล่าง กระโดดลงไปเลยง่ายดิ เจอดอกไม้แล้วทำไม มันต้องเจอดอกไม้เนี่ย เจอจนเบื่อแล้วเนี่ย ล็อกตัว damage ไว้ครับ ตัว heal ยังไม่ต้องจัดการก็ได้มัน damage เบา แล้วก็ไปต่อยตัว heal ไม่ตายด้วย เน็ต โอเค เน็ตดีจริงๆเลยช่วงนี้ โอเคจะถึงทางออก dungeon ละ ล็อกดูอิดไว้ก่อนนะ มันเป็นตัว support ที่น่ารำคาญมากเลยดูอิดเนี่ย เอาแรเปียแล้ว ท่านี้เป็นท่าเจาะเกาะนะ ตัวไหนเกาะหนาๆเจอแรเปียไปก็แรง เราจับล็อกไว้ โอเค แล้วก็ ยิงธนูใส่ตาหนึ่งมันก็ไม่รอดละ ครับ ง่ายๆ เย็บแล้วก็ออก เราก็ออกจาก dungeon แล้วแค่นี้ รู้สึกว่า dungeon ไกลมาก โอเค รอบได้อะไรบ้างครับ มาดูครับ ได้ 89 เรตติ้ง โอเค เรตติ้งยิ่งสูงยิ่งดีครับ จะได้เจอตัวโหด รวมถึงคอรับด้วย <laughs> เจอคอรับนี่ไม่ฮาแล้วนะ อ้าว ทำไมเขานอนแบบนั้นนะ สตีฟลุกขึ้นมาก่อน สตีฟ ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผม รีบ ผมยุ่งนิดหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วกดแชร์ยิ่งดีครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ